แก ใครจะไปเชื่อว่าเกิร์ลกรุ๊ปในตำนานอย่าง ZAZA ที่เราร้องเพลงเลือกได้ไหมกันจนคอแตกเนี่ย ล่าสุดเขาเกือบจะวงแตกของจริง ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะ เพราะเขาถึงขั้น Unfollow IG กันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเม้าท์มอยเรื่องจริง จากปากพี่พิมพ์ พี่แก้ว พี่น้ำหวาน ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วอะไรที่ทำให้มิตรภาพกว่า 30 ปีของพวกเขาเกือบพังลงในพริบตา ใครที่เป็นแฟนคลับยุค 90 หรืออยากรู้เคล็ดลับการเคลียร์ใจแบบตัวแม่ ต้องฟังให้จบนะ บอกเลยว่าแซ่บมาก เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้ค่ะ คือช่วงที่พี่แก้วจะกลับมาไทย พี่พิมพ์ที่เป็นสา ยเป๊ะ สายวางแผน ก็พยายามจะเตรียมงานคอนเสิร์ต เตรียมรับงานกันจริงจัง พี่พิมพ์บอกว่าถ้าไม่ใช่ ZAZA พิมพ์ไม่ยุ่งไม่ทำเลยนะ เพราะรักน้องมาก แต่ด้วยความที่พี่แก้วอยู่อเมริกา เวลาต่างกัน 15 ชั่วโมง พี่แก้วเลยตอบช้าบ้างอะไรบ้าง จนมีคำหนึ่งที่พี่แก้วพูดออกมาว่า อย่าพึ่นวุ่นวาย หูยคำนี้แหละแกเอ๋ย พี่พิมพ์บอกว่าฟังแล้วเสียใจมาก น้อยใจสุดๆ เพราะเรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำเพื่อวง แต่อีกคนกลับมองว่าเราวุ่นวาย พี่พิมพ์เลยตัดสินใจหยุด และขอเบรกความสัมพันธ์ทันที ถึงขั้นกด Unfollow IG พี่แก้วไปเลย เพราะไม่อยากเห็นรูปเขาเด้งขึ้นมาให้ใจเจ็บ ส่วนพี่น้ำหวานที่พยายามจะเข้าไปเป็นกาวใจ ก็ด้านโดนหางเลขไปด้วย จนสุดท้ายกลายเป็นว่า Unfollow กันไปมา จนดูเหมือนจะแยกทางกันจริง ๆ แต่ความเป็นเพื่อน 30 ปีมันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ พวกเขาเว้นระยะไป 2 เดือนเต็มๆ ที่ไม่คุยกันเลย จนวันที่ต้องกลับมาซ้อมวงเพื่อรับงานคอนเสิร์ตเนี่ยแหละ บรรยากาศวันแรกบอกเลยว่า อึนมาก ทุกคนพยายามทำเป็นปกติ แต่ใจมันยังติดค้าง สุดท้ายจบที่โต๊ะอาหารค่ะ ทั้ง 3 คนเปิดใจคุยกันตรงๆ พี่แก้วบอกว่าที่นั่นความหมายของคำว่าวุ่นวาย มันอาจจะดูธรรมดา เหมือนให้พักก่อน แต่สำหรับคนไทยมันแรง สิ่งที่ทำให้เขากลับมาดีกันได้คือ 1. ไม่นินทากัน 2. เปิดใจคุยตรงๆ และ 3. กล้าที่จะขอโทษ ตอนนี้กลับมา follow กันเหมือนเดิมแล้วนะ แฟนคลับสบายใจได้ นอกจากเรื่องดราม่าแล้วชีวิตแต่ละคนก็น่าสนใจมาก พี่แก้วไปอยู่อเมริกามา 11 ปี ไปเป็น personal trainer เลยนะ ลำบากขนาดที่ต้องเริ่มใหม่หมด แต่ก็ทำให้เขาโตขึ้นมาก ส่วนพี่พิมพ์ คนนี้คือแรงบันดาลใจเลยค่ะ เพราะสู้กับมะเร็งจนตอนนี้ cancer free มา 10 ปีแล้ว เคล็ดลับคือห้ามเครียด เพราะมะเร็งชอบความเครียด ล่าสุดเพิ่งไปยกหน้าใหม่ที่เกาหลีมาด้วยนะ บอกหมอว่าขอเหมือนเดิมแต่สวยขึ้น สรุปคือหน้าเด็กเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆเลยค่ะ แถมยังมีเรื่องที่เขาทั้ง 3 คนเจอมาพร้อมกัน คือผีหลอกที่เชียงใหม่ ได้ยินเสียงกระดิ่งเข้าแถวเด็กเดินวนรอบเตียงในโรงแรมชื่อดัง พี่น้ำหวานที่กลัวผีสุดๆ กลับสลับสนิทเฉยเลย ทิ้งให้พี่พิมพ์กับพี่แก้วนอนฟังเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทั้งคืนเลย มาถึงเรื่องที่สาวๆอยากรู้ หัวใจจ้า พี่พิมพ์โสด100%และตั้งใจโสดด้วย พี่พิมพ์บอกว่าเมื่อก่อนเอาความสุขไปฝากไว้ที่คนอื่น ตอนนี้ขอมีความสุขด้วยตัวเองก่อน หวงพื้นที่ส่วนตัวสุดๆ พี่น้ำหวานมีความรักที่แฮปปี้มากกับหนุ่มนอกวงการ เป็นรักที่ทำให้เขาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น แต่ขอเก็บไว้ในพื้นที่สงบๆ ไม่ลงรูปออกสื่อ พี่แก้วใช้คำว่าสะบักสะบอมค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงถอยออกมาเพื่อดูว่าอนาคตมองเหมือนกันไหม ขอห่างกันสักพักเพื่อดูแลตัวเองบ้าง เห็นไหมคะ ว่ามิตรภาพ 30 ปี มันต้องผ่านทั้งบททดสอบ ความเข้าใจผิด และการให้อภัย วันนี้ซาซ่ากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม แถมรับงานรัวๆเลยนะ ใครอยากจ้างงานรีบเลยนะแม่ เพื่อนๆล่ะคะ เคยมีเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับเพื่อนสนิทจนเกือบเลิกคบแบบนี้ไหม แล้วจัดการความรู้สึกยังไง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะ หรือใครเป็น FC พี่พิมพ์ พี่แก้ว พี่น้ำหวาน พิมพ์ให้กำลังใจสาวๆไว้ได้เลย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวแซ่บๆแบบนี้อีก เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย